มาถึง French Kitsch Cafe แล้วเนี่ย
โอ้โห สวยมากเลยพี่เมา
ได้กินกาแฟอร่อยอร่อยแล้วก็ครัวซองอร่อยนะคะ
ครัวซอง อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
มีแรงที่จะขับรถกลับกรุงเทพแล้วค่ะคุณผู้ชม มาลองเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กินกับรูมจะพาไปแวะคาเฟ่สวยๆ บรรยากาศดีๆ ริมถนนมิตรภาพนะคะ หลังจากที่ขับรถเมื่อยมาจากขอนแก่นค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆพรรคพวกเขาแนะนำบอกว่ามีร้านกาแฟที่น่านั่งอยู่ริมถนนมิตรภาพนี้เลย เป็นร้านที่บรรยากาศดีนะคะ ชื่อร้าน French Kitsch Cafe Project ก็เดี๋ยวจะไปแวะจิบกาแฟแก้ง่วงซะหน่อยค่ะไปกันเลยค่ะ มาถึง French Kitsch Cafe แล้วเนี่ย
โอ้โห สวยมากเลยพี่เมา สีขาวดูสบายตามากเลยร้านเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปชิมด้วยว่าเมนูไหนอร่อยได้ข่าวว่าครัวซองเยอะมากร้านนี้
ใช่
ใครชอบครัวซองก็ลองแวะมาดูนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2นะคะ ชั้น2ก็จะเป็นแนวแบบว่า meeting room เป็นห้องประชุมได้เลย สั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ของพี่เป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
75 บาทสำหรับอเมริกาโน่ก็มีน้องหมาพันธุ์ French Bulldog เป็นโลโก้ของร้านเขานะคะ ดูแล้วเนี่ยวัตถุดิบดีพอสมควรเลยค่ะ มีรสเปรี้ยวนิดนึงสำหรับอเมริกาโน่ ของน้องฝ้ายสั่งอะไรมาชิมคะ
นี่ค่ะของหนูจะเป็นช็อกโกแลตเย็นนะคะ รสชาติจะเข้มข้นนะคะ เป็นรสชาติกลมกล่อมของช็อกโกแลตเลยค่ะ
ส่วนครัวซองนะคะ ซึ่งเป็น signature ของร้านเขาก็จะมีหลากหลายครัวซองให้เราเลือก ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นครัวซองแฮมชีสกับครัวซองอัลมอนด์ และก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เรียกว่า Monroe Kiss นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 145 บาท แล้วก็จะมีเอแคลร์บลูเบอรี่เค้ก เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ สัมผัสละมุนค่ะสำหรับสตรอเบอรี่ชีสมันๆ เปรี้ยวๆ เป็นชีสบวกสตรอเบอรี่ครีมอร่อย
ข้างในมีเป็นบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ รสชาติของบลูเบอร์รี่มันจะหวานหวานกินกับขนมปัง ขนมปังเนี่ยกรอบๆอร่อยมากเลยค่ะ
ครัวซองแฮมชีสค่ะ ชีสเน้นๆเลยค่ะ ครัวซองกรอบนอกนุ่มในรสชาติดีค่ะ
โอ้ยอัลมอนด์เยอะมาก โอ้ มันกรอบมากเลยนะคะเนี่ย หวานนิดๆหอมแล้วก็อร่อยมากกรอบมากค่ะ
ก็จะหอมกลิ่นของอัลมอนด์
ใช่
ซึ่งอาจจะโดนความร้อนหอมขึ้นมาอีกนิดนะคะ รสชาติลงตัว เอาละค่ะโปรดิวเซอร์มาลองเลยค่ะ ช่างภาพผ่านหน้าช่างภาพไปหน่อย ว้าว โอเค น้องฝ้ายจิบกาแฟไปแล้วก็หายเมื่อยหายเหนื่อยแล้วนะคะ ได้กินกาแฟอร่อยอร่อยแล้วก็
อืม ครัวซอง
ครัวซองอร่อยนะคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
มีแรงที่จะขับรถกลับกรุงเทพแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้กินกับรูมก็ต้องขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเมนูไหนอร่อยถูกใจอีก เดี๋ยวจะมาชวนกันไปกินอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป